สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมแนว Five Nights at Freddy's กันอีกแล้วนะครับทุกคน เย้ เมื่อกี้ชื่อผมให้อยู่ข้างบน โดยวันนี้เราจะมาเล่นโหมด Easy กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะซีเบ้งไอทวนก่อน โดยเราจะมาหัดเล่นกันนะครับ ส่วนข้อมูลของแต่ละตัวละคร เดี๋ยวผมค่อยไปทำคลิปแยกบอกนะครับทุกคน โอเค ช่วงแรกผมก็จะไม่ดูกล้องก่อนเพราะ มัน
Hello, Goose Company is glad to see you in the service of the Night Watchman.
ไม่ค่อยมา ก่อนช่วงแรกและ เกมนี้
In this position you have to monitor the order in our pub throughout the night.
นับแบบเป็น นาทีเลย นั่นนะคุณ เห็นไหมที่มุมกล้องนั่นนะ
You have Gary's mask at your disposal.
โดยเกมนี้ก็คล้ายๆเกม Five Nights at Freddy's ภาค
According to research by the world's leading scientists, the mask protects against Broken Bird and New Bird and Ronald.
2 นะ ผมคิด ว่า มัน มีหน้ากากอยู่ ผมว่านะ
The electroshock system, which is accessed through the camera panel on the computer, is connected to the goose sitting suspiciously at your desk.
โอ้โห ไอตัวนี้มันเริ่ม เปิดแล้วผมว่านี่ไม่น่าใช่เพื่อนผมนะ
This concludes my message.
ถ้าคุณหมายถึงตัวไหนเดี๋ยวผมค่อยเอาภาพประกอบให้ดู
I wish you success in your new workplace.
โอ้โห ไอตัวนั้นมันหายไปด้วยชิปเป้งแล้ว ชิปโป้193เฮ้ยอย่านะเพื่อนอย่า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 ทำแบบนี้ ขออยู่แบบสันติได้ไหมเพื่อนอย่า โอ้โห เสียงเดินยังกับมีคนเชื่อมเหล็กอยู่แถวนี้เฮ้ยอย่ามาดู ไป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 อย่ามาดู คนเขาทำงาน เหมือนเกมนี้ทางที่สามารถเข้าออกได้จะมีอยู่3ทาง ก็คือทางประตูด้านขวามือที่ล็อกอยู่กับทางช่องแอร์ มันคงไม่มีใครมาเข้าทางนั้นใช่ไหม เฮ้ยมันหายไป ลองเช็คดูดีกว่า โอ้โห ยังกับมีเสียงการเคลื่อนย้ายสินค้ากันในโกดังเลย นี่แน่ใจนะว่าใช่หุ่นยนต์เดิน ผมว่าเขาต้องการน้ำมันหล่อลื่นนะ ฮั่นแน่ มีแอบมองเสียด้วย ช่วงวันแรกๆมันก็จะสงบหน่อย ถ้าคุณไม่ชอบดูก็เร่งความเร็วไปได้นะ โอเคเพื่อน ตอนนี้มันก็ใกล้เช้าแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวฉันค่อยช็อตนายแล้วกัน แต่แถวตอนที่มันจะเช้า โอเคนะ ต้องค่อยช็อตก่อนเพื่อน เพราะเพื่อนนายมาตอนนี้ มาชูหมวกให้ดูเสียด้วย เอาไปเลยสองดอก โอเค ตอนนี้มันก็เช้าแล้ว งั้นเราไปเล่นต่อเลย ที่คุณว่าคลิปมันดูขาดตอนแปลกๆ เพราะเกมนี้มันมีโฆษณา ส่วนภาษาอังกฤษอะไรก็ไปอ่านกันเอง ผมอ่านไม่ออก
Good night, Mr. Claude. I have a new tutorial for you. I didn't tell you about the local pelican last night. I never liked him because of the smell and his fascination with
ใครมันทำโต๊ะเป็นรอยเปื้อนแบบนี้ ไอ้นกกระทุง แกใช่ไหมล่ะ ฉันไปอ่านคู่มือแล้ว แกน่ะเป็นตัวป่วน ไปไกลๆไป อย่ามากัดสายไฟคอม ตัวนี้มันจะไปขัดสายไฟของโน้ตบุ๊กจนโน้ตบุ๊กเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ บอกสั้นๆ ค่อยไปฟังแบบละเอียดกันแล้วทุกคน ไปไกลๆ ไป ไม่ไปอีก โดยนี่คือห้องที่ไอ้นกกระทุงนะมันจะมากัดสายไฟนะครับ โดยเราสามารถไล่มันไปได้โดยการกดปุ่มหลอดไฟเมื่อกี้ เป็นการไล่มัน พูดไปไม่นานเองก็มาแล้ว อื้อหือว่างมากจนไปลงในนั้นเลยเหรอ ว่างขนาดนั้นเลยเหรอ เจริญเลย ลืมปิดการแจ้งเตือน โอ้ย ปวดหัวแท้ ลืมปิดการแจ้งเตือน จะโดนอีกไหมเนี่ย เสียงใครมันพูดเนี่ย พูดว่าอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ภาษาอังกฤษยิ่งได้เกรด 2 อยู่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เชิญแขกรับประทานอาหารกันได้เลยครับ เชิญเลยครับ อ้าว แย่แล้วสิ ตอนนี้แขกหาย เฮ้ย แขกกลับไป ไปกินข้าวไป ชิว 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 ไม่ไปด้วย เช้ากันอีกแล้ว งั้นไปกันต่อ ชิบเป่งแล้วเจ้าของร้าน เอาประตูขึ้นมาได้ไหมอย่าได้ไหมเพื่อนอย่า ประตู no ประตูเอา
Hello, my little friend. I want to introduce to you two of your neighbors, Ronald and our regular visitor.
ประตู ว่า อยู่ทำไมมันมีประตูบาน หนึ่งที่ผมว่ามันดูคุ้นๆสรุปประตูห้องเราเองนี่หว่า
One-armed Ronald loves the dark, so he avoids direct light. If you want to meet him, do not turn on the flashlight, otherwise he will run away. Now about the dude in the green sweater, he drinks a lot and pays even more, so he's our favorite customer. It will be a pity if we lose him. Now I bid you farewell.
โอ้โห มีผีตัวใหม่มาเสียด้วย อย่ามากันเป็นหมู่เลยครับพี่ ผมขอร้อง ไม่มีอะไรจะศักดิ์สิทธิ์ไปกว่าการใส่หน้ากากกับไฟฉายแล้วตอนนี้ ขอโทษพี่ พี่ไปเถอะอย่าทำผม พี่มาเพิ่มอีกสองตัวเลยเหรอพี่ ปกติมันต้องคืนละตัวไม่ใช่เหรอพี่ พี่อย่านะครับ พี่อย่าทำผมเลย แย่แล้วทุกคนผมลืมดูเจ้านกกระทุง ตอนนี้มันไปกัดคอมพิวเตอร์แล้ว ทำไงดีทุกคนผมช็อตไอตัวข้างหน้าที่มันนั่งอยู่บนหน้าโต๊ะผมไม่ได้ทุกคน แย่แล้วเพื่อนอย่าอย่าอย่าว้ายมันมาแล้ว พี่ไปเถอะอย่าทำผม อย่าทำผม ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากการส่องไฟฉายอย่างเดียว ถ้ามันมีตัวที่ไม่ชอบไฟฉายแล้วไปส่องมันขึ้นมา ผมน่าจะตายเลยตอนนี้ พี่พี่อย่าพี่อย่าพี่อย่าลุกขึ้นเถอะพี่กลับไปนั่งเถอะนะพี่พี่พี่กลับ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 ไปเถอะอย่าอย่าอย่าช้อปปิ้งก็มากันอีกคน โอ้ย พี่พี่อย่าลุกเถอะพี่กลับไปนั่งเถอะนะนะพี่กลับไปไปกลับไปนั่งเถอะพี่กลับไปนั่งเถอะ ว้ายชิปโป้193เอาล่ะงั้นผมขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย